ค่ะทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปชมที่ดินนะคะก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ดินแปลงต่อไปค่ะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ช่องบอกขายสไตล์ป้าค่ะรับจ้างรีวิวที่ดินทั่วไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือที่ดินที่มีบ้านหรือจะขายบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านจัดสรรบ้านมือหนึ่งมือสองสามารถติดต่อมาได้นะคะเรารับจ้างรีวิวทั่วไทยค่ะโดยที่ไม่มีค่านายหน้านะคะรายละเอียดสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปค่ะ เรากำลังจะพาทุกท่านไปดูที่ดินไปชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงค่ะ อยู่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะดูค่ะเห็นทิวทัศน์และ อดถ่ายไม่ได้ค่ะทิวทัศน์ภูเขา สวยงามมากเลยแล้วที่ดิน ที่เรากำลังจะพาทุกท่านไปชมอยู่นี้นะคะอยู่ในเขตชุมชนนะ สวัสดีค่ะ บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดู ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนั้นนะคะ คือ EP นี้ค่ะเราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีเช่นเดิมค่ะเพราะว่า คือช่วงนี้นะคะเราจะมารีวิวที่ดินที่จังหวัดราชบุรีหลายๆแปลงลงให้ทุกท่านทางบ้านได้เลือกซื้อกันเลยค่ะว่าชอบแปลงไหนค่ะอย่างเช่นแปลงนี้ค่ะแปลงนี้ เมื่อ EP ที่ผ่านมานะคะเราพาทุกท่านดูแปลงนู้นค่ะ ชี้ตามมือเราไปเลยนะคะแปลงนู้นค่ะตรงต้นไม้ใหญ่ต้นนู้นค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะต้นนู้นค่ะ ต้นนู้นค่ะ EP ที่ผ่านมาค่ะเราพาทุกท่านดูแปลงนั้นแล้วเสร็จแล้วเราก็พาทุกท่านขยับเข้ามาด้านในค่ะ ขยับเข้ามาด้านในที่เราขับรถเข้ามาเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ มาทะลุตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะคือแปลงนี้ด้านหลังที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นคลองชลประทานเลยนะคะตามทิวไม้นี่ค่ะตามทิวไม้เนี้ยบอกเลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะเนื้อที่21ไร่ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะทุกท่านขานี่ค่ะ แต่บอกก่อนนะว่าที่ดินแปลงนี้ค่ะ แบ่งเป็น5โฉนดนะคะ5โฉนดค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานในพื้นที่ให้รายละเอียดนะคะเดี๋ยวไปร่วมพูดคุยกับทีมงานในพื้นที่กันค่ะ น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาผู้ชมทางบ้านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงเนาะคือแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดครับ
21 ไร่ครับ
เนื้อที่ทั้งหมด21 ไร่
จริงๆแล้วขยายได้ถึง 30 นะครับ แต่มีอยู่แปลงหนึ่งคั่นไว้ เจ้าของยังไม่บอกขาย
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นขยายได้ถึง 30 เลยครับ
ไม่งั้นขยายได้ถึง30ไร่เลยนะคะคือที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตำบลอะไรนะคะ
ตำบลหนองกระทุ่มครับอำเภอปากท่อ
จังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
ถนนที่เราวิ่งรถเข้ามาเมื่อกี้ก็เป็นสาธารณะนะคะ
สาธารณะทั้งหมดครับ
ห่างจากเพชรเกษมกี่กิโลคะ
ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ4 กิโล
4 กิโลนะเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ประมาณ 4 กิโลและด้านหลังที่ดิน เป็นอะไรคะ
เป็นคลองชลประทานใหญ่เลยครับ
เป็นคลองชลประทานใหญ่เลยนะคะ
เป็นคลองดินนะครับไม่ใช่คลองปูนคลองชลประทานคลองทิ้งน้ำ
อ๋อเป็นคลองดินนะคะ
อ่า
อ๋อ แสดงว่าเป็นคลองเก่าแก่
ใช่ครับ
เป็นคลองเก่าแก่เลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำอะไรเนี่ย
โหปลูกมะพร้าวสวยมากพี่
ปลูกมะพร้าว
ดินดีมาก
ใช่ไหมคะ
ถ้าทำการเกษตรทุกอย่างนี้ดินดีมากเลย
อ๋อ เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
380,000นะครับ
380,000
ครับ
โอ้โห 380,000ถือว่าราคานี้ไม่แรงนะคะ ถ้าที่ดินแถวนี้ค่ะ ห่างจากเพชรเกษมแค่ 4 กิโลเมตรค่ะ เนี่ยที่สวยๆแบบนี้ EP ที่ผ่านมาค่ะ เราพาทุกท่านดูแปลงด้านนอก และเราก็พาทุกท่านเข้ามาด้านใน แปลงนี้แทบจะติดภูเขาเลยนะ และโอ้โห น้ำท่า แต่ระบบไฟฟ้าก็ยังไงคะ
ระบบไฟฟ้าเดินจากตรงนี้ครับ มาไม่ไกลหรอกครับพี่
นี่นะที่เรามองเห็นอยู่นี่นะ
ครับ
อันนี้คือมีชุมชนอยู่แล้ว
เห็น
ใช่ครับ
ตรงนั้นเป็นโรงงานไหมคะ
เป็นฟาร์มไก่
อ่า ฟาร์มไก่
อ๋อ เป็นฟาร์มไก่เป็นฟาร์มไก่นะคะ
ใช่ครับ
เป็นฟาร์มปิดเนาะเป็นฟาร์มปิด
ครับ
แต่ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีกลิ่นนะคะถ้าไม่งั้นชาวบ้านอยู่ไม่ได้
เพราะว่า ก่อน ตอนที่ประชาคม
ค่ะ
ทางนี้เขารับประกันเลยว่าจะไม่มีกลิ่นหรือว่าสิ่งอะไรที่ไม่ดีออกมา
โอเค ที่เรามองเห็นอยู่นี่คือฟาร์มไก่นะคะ ทุกท่านค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีเสาไฟฟ้าตรงนั้น คือสามารถเดินไฟเข้ามาได้ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการเกษตรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดินจะดีมากเลยครับ
ปลูกมะพร้าวทำการเกษตร เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ ด้านหลังที่อย่างที่บอกค่ะ จะเป็นคลองชลประทาน เป็นคลองดินนะคะ คลองชลประทาน เนื้อที่
21 ไร่ครับ
21 ไร่นะคะ เนื้อที่ 21 ไร่ แล้วคุดแดงไหมคะ
คุดแดงครับ
คุดแดงนะคะ
ครับ
และแบ่งเป็นกี่โฉนดคะ
มี5โฉนดครับ
5 โฉนด
5 เจ้าของครับ
5 เจ้าของ แต่ก็คือพี่น้องกัน
ใช่ครับ
บอกขายไม่มีปัญหาการโอนแน่นอนนะคะ
ใช่ครับไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีติดอะไรเลยครับ
ไม่ติดอะไรเลยนะคะ
พร้อมโอนครับ
โอ้ โฉนดคุดแดงด้วยนะคะ ที่สวยๆค่ะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ค่ะ
ที่ดินจะค่อนข้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะสวยงามมากเลยเนาะ
ครับ ครับ
ไม่มีโค้งไม่มีเว้าเลยนะ
ไม่มีครับ
สวยงามมาก ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ด้านหลังติดคลองชลประทานดินค่ะ คลองดินค่ะ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินมาด้านนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะที่ดินแปลงนี้สามารถขยายได้ถึง 30 ไร่นะคะ แต่ว่าจะมีอีกแปลงหนึ่งค่ะ เจ้าของไม่ขายค่ะ กั้นอยู่นะคะ ไม่งั้นก็จะสวยงามมากเลย ท่านใดสนใจค่ะ โทรมาสอบถามนะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดกันค่ะ อยากจะชมที่ดินค่ะ โทรสอบถามมาแล้วเราจะให้ทีมงานในพื้นที่พาทุกท่านมาชมที่ดินนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามค่ะ ตามกันต่อนะคะกับ EP ต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ